สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสดาพารวยนะคะ จากตอนนี้ก็ได้เดินทางมาที่บ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ ก็จะมานับต้นเงินของคุณวันและเสี่ยเอกกันนะคะ ว่า จะได้ยอดเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็รอติดตามรับชมกับทางช่องเอสดาพารวยได้นะคะ ก็คอยมาลุ้นด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
นับ เบิ่ง ห้างกติตาเลยครับเด้อ
เพิ่นรวมบุญนำเนี่ยรายชื่อเพิ่นให้ปู่กัน
ผมว่าเบิ่งบรรยากาศไปกันเรื่อยๆครับผมจะลองให้เนาะพี่น้องเนาะ
อืมเอาเด้อเอาบัดนี้ นับไปนำกันเด้อนับซอยกันเด้อบ่า
ครับผม นับซอยกันครับผมเนาะ
นับซอยกันบ่แล้วง่ายเด้อบ่นับซอยกัน
อืม
อ่าบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะเสาร์วันที่สามสิบแล้วค่ะพี่น้องเอฟ
อืม อืมสามสิบวันที่สามสิบวันนี้วันที่สามสิบอืม
ซี ค่ะ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังให้ มีโชคมีลาภนำกัน เดี๋ยวแม่ครู่ก็จะนับ
อ่า
อ่าต้นเงินมื้อคืนนี้ นะคะเนาะ
นี่นะครับแม่ครูเพิ่นก็กำลังจะนับต้นเงินนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เด้อ
นะครับเป็นต้นเงินที่เกวันเพิ่นได้ถวายนะครับให้ปู่นะครับ
นับซอยกันบ่
ขึ้นเห็นอ่า งานงาน
จะมาจะนำ
เหรียญก็มีนะครับเป็นงัดไว้ตั้งแต่คืนนี้
อืมเรียนใส่แต่เมื่อคืนนี้อยู่ใส่
นะครับเนาะเห็นเจวันอ่ารวบรวมกันนั่นละเนาะ
ขอดหนึ่ง
ครับ
ก็คือรอรุ่นยอดจะไปรุ่นกัน
รอลุ้นยอดไปพร้อมกันนะครับเด้อ
นะครับเนาะ
ว่าจะมียอดเท่าใดนะครับ
ก็ต้อง ครับเดี๋ยวเรา
ดูนี่เด้ถุงเพิ่นใส่ไว้เลย
ครับผมนี่ก็เป็นมีไปตั้งแต่คืนนี้นะครับเนาะ
อืมนะครับ
ต้นดอกเงินยางงามนะดอกเงินก็ยางงาม เพิ่นยังสิฝากมาอีกอยู่เด้นี่ เพิ่นว่าสองลังพุ่นละสันดอกเงินว่าซั่น
ครับ
อืม อยู่กรุงเทพ
แล้ววันนี้เขาจะไปใช้บ่คะแม่ครู
มื้อนี้สิได้ไป
ช่วงเช้า
รวมน้ำเสียจวนน้ำ
โอ
โอ้ค่ะ
อืม
วัน้นี้เขา
รวมน้ำเสียจวนน้ำวัดวัดดงสะพังทอง
โอ้
เสียจวนเพิ่นเป็นเจ้าภาพต้นกฐินนะคะ
ครับผม
วันนี้มันก็มีคนฝากมานำอยู่ฝากนำแม่ครู่ไปนำแม่ครู่ก็สิไปเสียบให้นำเด้อค่ะเด้
ค่ะ แม่นแม่น อ่าเดี๋ยวทางห้องก็จะเสียบให้อยู่ต้นต้นของเสียจวนเนาะ
อ เออเสียบซอยกัน ค่ะต้นของเสียจวน
<laughs> เสียเสียบ
เสียบต้นของเสียจวน
รวมบุญไปน้ำกันแหละ เดี๋ยวรวมบุญไป
รวมบุญไปนำกันคือเก่า
แมนทั้งเสียจวนทั้งแม่คู่แหละค่ะทั้งช่อง
ครับผม
เออ
<laughs> แต่ว่าต้นพันได้เห็นอยู่เสียว่าเดี๋ยวมา
เสียบ่ทันมาอยู่นี่
อืม
<laughs> ว่าจะพาไปกินข้าวหลามมันมันเป็นมาแม่คู่
เออสิไปกินข้าวหลามบ่ซั่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดข้าวหลามไว้ท่าแล้วนี่เดี๋ยวนี้
โอ้
เฮ็ดข้าวหลามไว้ท่าแล้ว
เผาสนั่นวันพื้นแล้วเนาะ
โอ้
อืม
กำลัง
กำลังกำลังเผาร้อนๆพี่น้องเผาร้อนๆ
เผาร้อนๆรอเหรอ
เขาล่อเพิ่นว่าเขาล่อ
เป็นเทศกาลบุญประเพณีของเรา
โอ้
อืม
เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ตามประเพณี
อืม
นั่นล่ะเสร็จจากเสร็จจากอันวัดดงสะพังทองแล้วแม่ครูก็สิเอานี่ล่ะกองกฐิน
ค่ะ
ไปวัดบ้านเตาไหวัดโพชัยบ้านเตาไห
โอ้
ครับผม
เอาไปส่งเพิ่นก่อนค่ะเพราะว่าเป็นกฐินร่วม
ค่ะค่ะ
อ่าเป็นกฐิน
มัน
อืม
ร่วมแม่ครูก็
เป็น
เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมานำแม่ครูก็สิเอาไปชุดนี้เอาไปวัดภูเททองเพราะว่าเฮาเป็นองค์เนาะวัดภูเททองเป็นองค์
แม่ ค่ะ ค่ะ
เป็นองค์กฐินต้องครบ
อืม
อันนี้บ่ครบบ่เป็นหยังเฮามีอันใดก็เอาไปได้จังซี่นะเฮาไปร่วมเนาะ
ค่ะแต่ไปร่วมน้ำกัน
ร่วมกัน
กฐิน
เนาะค่ะแม่ครู
ครับ
สามัคคีเพิ่นเอิ้น
ในบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นสิเอิ้นกฐินสามัคคี
ครับผม
นั่นล่ะ ร่วมกันไปได้บุญนำกัน ผู้วัดผู้สิสิเฮ็ดต้นเงินต้นกฐินมารวมนำแม่ครูอยู่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมา
ค่ะ อยู่อยู่อยู่ไสก่อนค่ะ
อันอยู่กรุงเทพ
โอ
โอ
ค่ะ
้
เพิ่นรวมแรงรวมใจกันเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นต้นแบบนี้ล่ะยามนั้นเพิ่นก็สินับยอดเพิ่นก็สิ
้ อ่าแม่น แม่น
เอามาซอยเทิงองค์พระสังกัจจายครึ่งหนึงเพิ่นว่าแล้วก็พร้อมทั้ง กฐินวัดภูเทศทองครึ่งหนึงจังซี่นะคะเพิ่นเนาะ
ค่ะ
รวมแรงรวมใจกันผู้มีน้อยผู้มี เหรียญก็มีแล้วว่า
อืม
อืม
ผู้บ่มีเพิ่นก็
โอ้องค์ทององค์ปู่ใหญ่เด้มหาเฮง
อืม
ครับผม
ใส่ยังไงก็บ่เต็มปู่เททองมา
บ่เต็ม เฮ็ดได้ก็บ่เต็มหลายปานใดก็บ่เต็ม
<laughs> หลายปานใดก็บ่เต็ม
แต่ว่าเอฟ ซี ฝากมาหลายแล้วเด้
โอ้ เอฟ ซี ฝากมาหลายแล้ว
เออเอฟ ซี ฝากมาหลายแล้ว
ค่ะ
ฝากมาหลายค่ะ แต่ว่าก็บ่เต็มดอกคิดว่า
มันกำลังขึ้น ขึ้นโค้งเล็กแล้วค่ะ
มันกระจายกัน ใส่ คนโอม
เก้าสิบห้าคนนะคะ
เก้าสิบห้าคนนะครับเด้อ
คนอุ้มเสียนเสียนเก่า
เรียกไปแล้วบ่เก้าสิบ
เนาะแม่ครู่เนาะ
อืมโอ้
ห้าเนาะปู่ว่าเก้าสิบห้า
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
นะครับเนาะโอ้อุ้มขึ้นไปใส่หมองคนสร้างใหม่
อืม
เอา
เป็นหัวใจสำคัญนะครับเนาะ
ค่ะ
ของวิเศษที่ได้หันพี่น้อง
ของวิเศษของเก่าแก่
อืมแม่นของเก่าแก่เพิ่นอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
เพิ่นบ่ให้ทุบเลยทุบบ่ได้ทุบทุบเลยก็บ่แตก
นะครับเนาะ
อืม
ตบเลยก็บ่แตก
อืมทุกเดย์กับบ่แตกเนาะแม่ครู่
อืมเพิ่นหวงเพิ่นแพงหลายของดีอยู่หั่นเนาะเพิ่นว่า
อืม
นี่ละต้นเงินตัวนี้ละผู้ว่ารุ่นล่อรุ่น
เย็บ อืม
ต้นเงินของเอกกับวัน
อ่า
ล่อรุ่นพร้อมกับ เอฟ ซี ล่ะ
ครับผม
เพิ่นฝากรวมบุญมานำแม่ครูก็สิ นำไปถวายบุญกฐินมื้ออื่น
ครับผม
วัดปู
แบ่งไปทุกทุกวัดนะแม่ครูเนาะที่ที่แม่ครูพาไปทำบุญ
อันโพชัยวัดอะไรทุกวัดนั่นล่ะค่ะ ได้บุญนำกันเนาะเอฟ
ร่วมกันไป
ซี ได้บุญนำกันทั้งไกลทั้งไกล อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกัน ได้บุญนำกันทุกคนล่ะเนาะ
แม่ครูว่าฝันบ่เนาะเมื่อคืนนี่ฝันโอ้มิดซีรี
บ่บ่ฝัน มีแต่สิมีแต่สิเว้าของดีให้ฟังนั่นล่ะ
ของดีเนี่ยเนาะของดี
เมื่อคืนแม่ครูนั่งกินข้าวเออยังว่าเห็นอยู่แก้วยังว่าเจียบบ่ทันเห็นเด้
อืม อืม
บ่ได้ช็อตเด็ดนำหมู่เลยเมื่อคืน
สดเด็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบนี่หนึ่งพัน หนึ่งสอง
นี่ได้หก
สามสี่
หก
ห้า
เจ็ด
อันนี้ห้า
แปด เก้าสิบ
อันนี้ห้าร้อย
อันนั้นห้าสิเดี๋ยวเด้อ
อันนี้ห้าร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้ามันวะ อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้า ขนาดปลายมันเกียบนับปลายมัน สามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหนึ่งหมื่นหนึ่งเอ็ดหมื่นสองหมื่นสาม อยู่ในนี้หมื่นสาม
โอ้
รอดูกันครับพี่น้องเด้อ
อันนี้หนึ่งหมื่น
สี่ร้อย
ครับ
สี่ สี่ร้อย ห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสี่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกนะมหาเฮง
วัด
อืม
ห้าสิบหก
สี่ร้อยห้าสิบหกไปจดหน่อยยอดเท่าไหร่นะแม่ครู
หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหกบาท
อ่า หนึ่งหมื่น
สี่ห้าหกพี่น้อง
อืม สี่ห้าหกเอาโอ
โอ้
้
เนาะครับเนาะ
เฮงเฮงเฮง
ถ่ายสี่ห้าหก
ครับผม
อืม หนึ่งหมื่นเท่าไหร่กับแม่ครู
หนึ่งหมื่นสามพัน
สามพันสี่
โอ้
สี่ร้อยห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบหกบาท
อืม
นั่นสู้กันดีเลยบ่เคยเห็นเลขหาหมดเจออยู่เสี่ยวยัง
อืม
ครับ
ใส่เห็นแต่หาเจ็ดหาเก้าแล้ว
อืม
บ่ได้แท้เนาะมันมันอยู่นี่ตัว
นะครับเนาะสี่ห้าหก
สี่
ยอด
สี่ห้าหก
ห้าหก
ยอดนะ
แล้วค่ะ
สี่
นี่เลย
ครับเด้อ
ห้าหกนะครับ
เพราะว่าให้เสียบแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
เนาะ เสียบตะมือขึ้นนะครับเนาะ
ห้ามต่อห้ามเพิ่ม
ห้ามต่อห้ามเติมปูว่าให้มันลงตัวเลย
อืม
เอายอดนี้เลย
แอดมินก็เสียบต่อกับบ่ได้เลยพี่น้องเด้อ
สี่ห้าหกไปเลย
เออ
เออขึ้นมาแม่นะ
ไปอยากเสียบไปอยากต่อกันต่อไม่ได้หรอบอก
ไป
ต่อบ่ได้
เออต่อบ่
มาเอง
แอดแอดมินก็อยากต่อก็ต่อบ่ได้เพราะว่าปู่ห้ามไว้แล้วนะครับ
ได้แล้ว ต่อ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก
มะพร้าวปูได้ไป บ่บ่ให้เอาขึ้นมา
เนาะครับเนาะเอาเป็นยอดอ่า
อืม
ค่ะ
อ่าต้นเงินเจวัน
มึก
ว่านนี่
เออ
นะครับวันที่ยี่สิบเก้าตาปูว่าให้นับมื้อนี้เนาะครับเนาะ
อืม
ก็ตามที่เนาะสี่ห้าหก
นี่นะครับ
สี่ห้าหก
ครับผม
สามสี่ห้าหกนะครับ
ตามนั้นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสามสี่ห้าหก
เอาว่าเรียงกันบ่ตัวนี้
อืม
เลี่ยงกันเลย
อืม
อืม
สามสี่ห้าหกมัน
สี่ห้าหก
ครับ
คือเป็นจั่งซั้น
อ่า
เออ
บ่แน่นะครับเด้อ
นี่นะครับ
อันนี้ก็คือยอดต้นเงินของเจวันครับผมเนาะพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
บ้านไม่ได้คารวะโคคารวะใหม่
แนวทางที่แอดมินหามาฝากมื้อนี้นะครับเรื่องของยอดต้นเงินเจวัน อาจจะมีอ่า อ่าปริศนาอิหยังบ่นะครับเนาะ
สี่ห้าหก
คือเพิ่นสิว่าจัง
อืม
ลงท้ายด้วยสี่ห้าหก
ได
หนึ่ง
นะครับเนาะ ที่แน่ก็คือสี่ห้าหกพี่น้อง บ่พลาดนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ สี่ห้าหกครับผม สวัสดีครับ
นี่นะครับก็เป็นแนวทางในมือนี้นะครับเนาะ
คนนั้นเฮ็ดราคา
หนึ่งสามสี่ห้าหกนะครับขาดเลขสองตัวเดียวนะครับ จะเลี่ยงกันครบนะครับนี่ครับสามสี่ห้าหกนะครับ
อันนั้นก็เป็นยอด
นี่ครับเป็นยอดนะครับ
กฐินของคุณวันนะคะ
ยอดเงินผ้าป่านะครับ ยอดเงินที่เอามาถวายให้ ทางแม่ครูเพิ่นนะครับทางปู่เพิ่นนะครับเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอดาพารวยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
เกวันนะครับก็ได้ เลขนะครับหนึ่งสามสี่ห้าหก